PD House เราสร้างบ้านเพื่ออนาคต
สุขใจในบ้านหลังนี้ บ้านที่เราได้ร่วมกันสร้างมา ด้วยความตั้งใจเพื่อวันข้างหน้า
ผมชื่อจรัญครับนามสกุลพาชิยานุกูลครับปัจจุบันก็ประกอบอาชีพขายทองรูปพรรณนะครับอยู่ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ
พี่พนารัตน์ พาชิยานุกูลค่ะ สร้างบ้านกับ PD House สาขาอุบลราชธานีค่ะ
ก็มันเป็นความใฝ่ฝันนะครับเเริ่มทำงานแล้วนะครับว่าเราก็อยากจะมีบ้านส่วนตัวที่เป็นอิสระที่แต่ก่อนหน้านี้ก็อยู่แต่ตึกแถวมาตลอดนะครับ สำหรับเรื่องที่ดินนี้นะครับก็วัตถุประสงค์เราก็อยากให้ที่ที่ไม่ไกลจากที่ทำงานมากนักที่ร้านมากนักเพื่อที่ว่าเวลาเราไปกลับทำงานก็จะได้สะดวกนิดนึง ก็ไปดูตามญาติพี่น้องอะไรที่เขาเคยสร้างบ้านแล้วญาติบางคนเขาคุมเองบางคนก็ก็มีญาติของเขาอีกทีหนึ่งเป็นรับก่อสร้างบ้านที่กรุงเทพอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำหลายอย่างแต่เราก็ดูแล้วก็มีเวลาที่จะมาดูน้อยนิดนึงก็เลยไปคิดไปคิดมาก็เลยว่าน่าจะเอาบริษัทรับสร้างบ้านดีกว่าเพราะว่าหน้าที่รับผิดชอบบางส่วนในการคุมงานเนี่ยเขาจะได้ช่วยให้เราดูด้วย
ก็เริ่มเริ่มจากเปิดดูทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะว่ามีบริษัทรับสร้างบ้านอะไรบ้างเดี๋ยวก็ค่อยๆดูไปทีละบริษัทว่าอันไหนน่าสนใจก็ก็เลือกอยู่หลายบริษัทเหมือนกันค่ะอันไหนที่พอเข้าท่าแล้วก็ดูว่ามีแบบบ้านไหนที่เราเอ่อตรงใจเราไหมเนี่ยค่ะ
ครับบริษัทที่จะรับสร้างให้กับเราเนี่ยมีความน่าเชื่อถือหรือเปล่าแล้วก็งบประมาณที่จะใช้เนี่ยตรงตามงบที่เราใช้ไหมฟังก์ชันการทำงานอะไรต่างๆนี่ตามที่เราอยากได้หรือเปล่าก็มันมีสาขาที่นี่อีกอะไรเนี่ยก็คือมันสะดวกด้วยอะไรเนี่ยนี่ก็ติด
ใช่คือการบริการติดต่อเนี่ยเนาะ
ติดต่ออะไรใช่ครับ
ตกลงใจว่าเอา PD House
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ตรงไปตามที่คาดหมายนะครับใช่ประทับใจใช่ครับตามที่เราคาดหวังไว้นะ
อืมประทับใจเนาะ บ้านก็ได้คุณภาพตามที่เขาแจ้งเราไว้ไม่มีการบิดพลิ้วไม่ผิดหวังค่ะที่สร้างบ้านกับ
ใช่
PD House ค่ะ ประทับใจเกี่ยวกับเรื่องของการบริการเนาะแล้วก็การดูแลเอาใจใส่ของ PD House ที่มีต่อลูกค้านะคะก็เวลาที่เราแจ้งปัญหาหรืออะไรไปก็รีบมาแก้ไขให้เรา
โอ้นี่แน่นอนเลยครับที่เห็นแตกต่างกันชัดที่สุดก็คือเรื่องความเย็นนะฮะการใช้ฉนวนกันความร้อนด้วยผนังก็ใช้เป็นอิฐมวลเบาแล้วความหนาก็เป็นพิเศษด้วยทำให้พอเราเข้ามาเนี่ยหรือใครๆหรือญาติพี่น้องก็จะรู้สึกว่าโอ้ทำไมบ้านนี้เย็นจังในขณะที่บรรยากาศข้างนอกจะร้อนมากเลยนะครับ
อืม เข้ามานี่คือข้างนอกส่งเสียงรบกวนยังไงพอเราเข้าบ้านนี่มันจะเงียบเงียบกริบเลยค่ะ
ใช่มันจะเงียบสงบใช่ครับ สุดเลยก็คือต้องดูความต้องการของตัวเองเนาะอันดับแรกเลยว่าเราอยากได้บ้านแบบไหนนะครับคิดให้รอบคอบนิดนึงนะครับเลือกบริษัทที่ไว้ใจได้นะครับมีผลงานดีแล้วก็มีความน่าเชื่อถือแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือตัวงบประมาณที่เราจะต้องสร้างเองก็ควรจะจัดเตรียมเผื่อไว้บ้างเผื่อว่าบางทีมันอาจจะเกินเลยกว่าที่เราคาดการไว้
ทำการบ้านดีๆหน่อยถ้าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ
พี ดี House เราสร้างบ้านเพื่ออนาคต